ผู้ชมคะเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะเคยได้ยินคำว่าแฮกเกอร์หรือว่านักจารกรรมข้อมูลทางคอมพิวเตอร์กันมาบ้างแล้วนะคะขณะนี้ทางสำนักงานสืบสวนกลางของสหรัฐหรือว่า FBI ขอความร่วมมือมายังตำรวจไทยนะคะให้ช่วยกันตามหานักแฮกเกอร์1ใน 10 ที่ติดว่าเป็นผู้ที่มีประวัติจารกรรมหรือว่ากระทำการแฮกข้อมูลมากที่สุดในโลกค่ะทำไมถึงมาขอความร่วมมือกับตำรวจไทยติดตามรายงานจากคุณนริศราคินิมานค่ะ
นักแฮกเกอร์ที่เก่งเก่งมากๆนะเก่งมากๆนะครับ
หมายจับตามกฎหมายผู้ร้ายข้ามแดน ระบุชื่อตามหมายจับที่ FBI ต้องการตัว คือนายแฮมซาเบนดิลัสสัญชาติแอลจีเรีย ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจับนายแฮมซาได้ที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อ2 วันก่อน หลังจาก FBI ขึ้นประกาศเป็นบุคคลและติดตามกว่า 3 ปี
ผู้ต้องหาเนี่ย เป็นแฮกเกอร์ในระดับที่ FBI ต้องการตัวมาก เนื่องจากเขาได้ ทำการโจมตีสถาบันการเงินและก็ส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ อยู่ในชั้นเสี่ยง
ตำรวจยึดหลักฐานมีเพียงคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก2 เครื่องและโทรศัพท์ระบบผ่านดาวเทียมที่เป็นพยานหลักฐานนำไปสู่การยอมรับสารภาพ เพราะแม้ตำรวจจะแสดงหมายจับในตอนต้นแต่ต้องมีพยานหลักฐานประกอบยืนยัน ซึ่งของกลางบางส่วนได้ส่งให้เจ้าหน้าที่ FBI ตรวจสอบในห้องปฏิบัติการที่สหรัฐอเมริกา
เครื่องมือของเขาเนี่ยจะมี โทรศัพท์มือถือผ่านดาวเทียม เพราะฉะนั้นเขาไปที่ไหนในโลกเนี่ยเขาทำได้หมด นะครับ โดยสารเครื่องบินก็นั่ง First Class นะครับ ใช้ชีวิตอย่างหรูหรา
Maybe 100,000, maybe 1 billion, maybe 3 billion.
นายแฮมซ่าถูกศาลแขวงสหรัฐอเมริกาแห่งรัฐจอร์เจียตอนเหนือออกหมายจับข้อหาร่วมกันฉ้อโกงผ่านธนาคารและเป็น1 ใน 10 ผู้ต้องหาคดีเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ FBI ต้องการตัวมากที่สุด
เคสนี้เป็นกรณีที่ ผู้ต้องหาเป็นนักแฮกเกอร์ที่เก่ง
หลังจากเข้าไปโจรกรรมข้อมูลของธนาคารพาณิชย์ในประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยวิธีการต่างๆมูลค่าเงินที่สามารถโจรกรรมได้มากที่สุดคือ 10 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 300 ล้านบาท
ทันทีน้องเปิดอีเมลของน้องเนี่ย พี่สามารถเข้าไปรู้ในรหัส ในอีเมลของน้องเลย แต่ไม่บอกกันว่าเป็นรหัสอะไร แล้วจากนั้นเนี่ยจากอีเมล วันใดที่น้องทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยจะแปลว่าเกี่ยวกับเรื่องบัตรเครดิตของน้องบัญชีธนาคารอะไรก็ดีพี่ก็สวมเป็นน้องไปเลย
อาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์หรือไซเบอร์ครามเป็นการกระทำผิดกฎหมายโดยใช้วิธีทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อโจมตีระบบคอมพิวเตอร์และข้อมูลที่อยู่บนระบบดังกล่าว แม้ดูเหมือนเป็นการก่อเหตุที่ไม่ร้ายแรงแต่ในขณะนี้ทั้งไทยและต่างประเทศเริ่มให้ความสำคัญกับการก่ออาชญากรรมในลักษณะนี้ โดยในประเทศไทยแบ่งการกระทำความผิดไว้ 5 ประเภท คือแฮกเกอร์ที่ขโมยข้อมูลผู้เสียหายไปก่อคดีอาชญากรรม 2. แครกเกอร์ คือกลุ่มบุคคลที่เข้าไปบิดเบือนข้อมูล หรือขโมยความลับของชาติที่ถือเป็นอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ที่ร้ายแรงที่สุด 3. กลุ่มผู้เผยแพร่ไวรัส 4. กลุ่มอาชญากรรมส่วนการทำธุรกรรมทางอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะการซื้อของทางอินเทอร์เน็ต และสุดท้ายคือกลุ่มเผยแพร่ภาพอนาจาร นริศรา คินิมาน ไทย PBS รายงาน